ในส่วนของ Customize Product ตรงนี้จึงพูดได้เต็มปากว่า Made to Order หรือเป็นระบบ Pull Strategy แต่วันที่เซลล์เขารับนะเซลล์เซลล์ที่โชว์รูมเขารับออเดอร์ผมปุ๊บส่งออเดอร์ผมเข้าโรงงานผลิต ส่งออเดอร์ผมจากหน้าร้านไปที่โรงงานผลิตปั๊บฝั่งนี้นะครับคือโรงงานผลิต มาถึงผู้ขายวัตถุดิบต้นน้ำใช่ไหมครับ นี่คือโรงงานผลิตของรถยนต์ที่ผมต้องการมาถึงต้นน้ำคนขายวัตถุดิบครับโรงงานผลิตใช้วิธีสั่งชิ้นส่วนทั้งหมด ที่ผมต้องการครับสเกิร์ตล้อแม็กสิบแปดยางแฟตอะไรก็แล้วแต่ส่งมาให้หมดเจ้านู้นเจ้านี้มิชลินส่งยางมานะเทยินส่งโช้คมาเจ้านู้นเจ้านี้ส่งสินค้าเข้ามาสินค้าเหล่านั้นเป็นสินค้าที่มีการผลิตไว้แล้วครับเขาเรียก generic product สินค้าเหล่านั้นเป็นสินค้าที่มีการผลิตไว้แล้วชิ้นส่วนอะไหล่เหล่านั้นเรียกชิ้นส่วนอะไหล่ดีกว่าจะได้ชัดเจนเป็นชิ้นส่วนอะไหล่ที่มีการผลิตไว้แล้วครับเพียงแค่เรียกมันมาประกอบ เป็นตัวรถ ซี เอช อาร์ ทำให้เวลาจากสองปีที่เล่าถ้าเป็นรถยนต์แล้ว handmade เหมือนรถหรูๆใช่ไหมครับถ้าเป็นลักษณะที่เล่าครับจะทำให้ลดเวลาในการผลิตรถยนต์ลงเหลือสี่เดือน สี่เดือนนี่คือนานสุดของการสั่งรถไปคันหนึ่งแล้วรอ ใช่ไหมครับดังนั้นรถยนต์ ซี เอช อาร์ ของผมก็จะเสร็จเป็นรถยนต์ตามออเดอร์เมื่อกี้ทุกประการแต่ไม่ได้เกิดจากการผลิตใหม่ทั้งหมดแต่เกิดจากการเรียกสินค้าที่มีมาประกอบเสร็จแล้วก็ส่งให้กับลูกค้าผมก็ได้รถ ซี เอช อาร์ ไปขับโมเดลทั้งหมดที่เล่านี้จริงๆมีคำเรียกอยู่แล้วซึ่งผ่านไปแล้วคำเรียกนั้นเรียกว่า เรียกว่าการประกอบตามคำสั่งซื้อ ดังนั้นการประกอบตามคำสั่งซื้อจึงเป็นคำที่ตอบโจทย์อุตสาหกรรมในปัจจุบันซึ่งยังไม่สามารถทำ made to order ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไม่สามารถทำ made to order ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ธุรกิจที่ทำ made to order ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะเป็นธุรกิจที่มีความได้เปรียบในเรื่องของต้นทุนสูง และมีโอกาสที่จะชนะในการแข่งขัน ซึ่งอย่างที่ผมยกตัวอย่างนะครับธุรกิจที่มี innovation ในสมัยใหม่ที่เล่าเริ่มปี สองพันหก มีธุรกิจประมาณ แปดเก้า อย่างที่เป็นธุรกิจที่แก้ไขปัญหาให้กับคนทั่วๆไป Uber Uber อะไร เหล่านี้เป็นธุรกิจที่ไม่มี inventory เป็นธุรกิจแบบ made to order อย่างแท้จริง ลักษณะแบบนั้นนะครับอ่าแต่อุตสาหกรรมโดยส่วนใหญ่ครับ เมื่อยังมีสินค้าอยู่ เมื่อยังผลิตสินค้าอยู่ ก็หนีไม่พ้นยังต้องมีการเก็บสินค้าคงคลังอยู่ดี ดังนั้น solution นี้คือทางออกนะครับ ดังนั้นรูปนี้เน้นต้องอธิบายให้ได้ รูปนี้เน้นต้องอธิบายให้ได้ อธิบายตามที่เล่าเมื่อสักครู่นี้ ผูกพันกับ made to order made to stock ผูกพันกับระบบผลักระบบดึง และมีตัวอย่างของสินค้าแล้วนะ โอเคไหมครับ
Hold up, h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 old up. Hey, for my we saw, we don't.